คลิปนี้ก็สิย่างเลาะสวนทุเรียนเพิ่นให้มันครบว่าเพิ่นปลูกจั่งใดวิเคราะห์ดินไปนำพี่น้องนี่
พ่อกล้วย
เออกล้วย
เฮ้ย
ลูกข้อยว่ากล้วยว่าซั่น
พ่อกล้วยอ่ะ
ดินสิเป็นดินละเอียดเด้พี่น้อง ดินแดงแดง
พ่อหนูเจอกล้วย
นี่ ครับผม ดินแดง ดินละเอียด ดินมุนๆว้ายกล้วย พ่อก็เห็นแล้วกล้วย ไปเดินไป กล้วย ทุเรียนปลูกไว้กลาง สองข้างนี่ให้ปลูกกล้วยซะก่อนปีแรกๆโอ้กล้วยไข่
คนเอา
โอ้ยมันก็ของงาม
มาเบิ่งข่อยพาลงไปเบิ่ง
ดินแดง
ที่เบิ่งเจ้าขุด
ปลูกทุเรียนไว้กลาง
นอนหนึ่งแขกขุดได้สองนอน
สองข้างเป็นกอกล้วยพี่น้อง
โอ้ยพ่อละ
นี่
บานกล้วย
พื้นที่ยี่สิบไร่โอ้บักฮุงก็สุกแล้วพี่น้อง
ยี่สิบสามไหลมากสิพาลง
ดินมันละเอียดก็ดินบ้านเฮาพี่น้อง ดินแดง ดินแดงเป็นดินละเอียด
มันดินภูเขา
นี่ มันบ่คือกันกับดินบ้านเฮา
มัน อืมมันเป็นดินภูเขา
โอ้ ต้นทุเรียน
นี่ละเวอร์เอาไปปลูก
อายุสามปี
ให้ไอ้นอดขุดใส่กระสอบจักสอง
โอ้ยขุดเอาท่อนตัว
เออเติร์ดเด้อ
เบิ่งหากเพิ่นนี่เด้เพิ่นมีอยู่นี่
เออก็มีอยู่กับสิหดน้ำ
แต่ว่าเพิ่นเซาแล้วมันใหญ่แล้ว
อืมนี่มาเบิ่งม่วน
ใส่ม่วนหน่อยเอียง
พุ่นอยู่ป่าน่ะแม่นหัวตะ
โอ้มีแต่สวนทุเรียนนี่เด้สปริงเกอร์แล้ว
เออแล้วปลูกสับอันต้นบักกล้วยสิมาเบิ่งแล้วปลูก
ปลูกสูตรใหม่
ก็ต้นกล้วยคุณแม่นเบิด
ใบก็บ่ใหญ่เท่าใดพี่น้องแต่เป็นหน่วยคือกัน ดินมันดี
พอไปรอเบิ่ง
เพิ่นปลูกแซมไว้กับป่ากล้วยเด้พี่น้อง เมื่อมันใหญ่แล้วจังตัดกล้วยถิ่มส้มสวนก่อนพี่น้อง
เห็นบ่เรามัดเป็นจุดเป็นจุด้ไว้
โอ นี่ปลูกอยู่กลางป่ากล้วย
อืม
บ่ต้องมีอิหยังยากเด้ล่ะพี่น้อง
อืมอืมเพิ่นก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่อิหยังเนี่ยเนาะจะว่าบ่เวอร์
อือ ปลูกที่มาบ่ได้สนใจ
เนี่ยเห็นบ่
ใบมันเป็นหยังก็สร้าง
แต่ต้นใหญ่ๆแล้วเห็นบ่เนี่ยพุ่นงามพร้อม
อันนี้ป่ากล้วยไข่พี่น้อง
ว่าละว่าไว้จั่งซี้เปิดไว้เลย
ก็ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆพี่น้อง
เห็นบ่สายยางเราก็เป็นจุดเป็นจุดอยู่
ปลูกนำร่องสวนกล้วย
อืม เป็นแถวนี่เฮ็ดเพิ่นป้านคันคูขึ้นเด้อเว้อ
กล้วยก็เต็ม
ป้านคันคูขึ้น
โอ้ ดินมัน ดินมันไหลลง
เออป้านเป็นคันคูคันคูขึ้น
ดินมันอยู่คู โอ้ ปลูกอยู่กลางป่ากล้วย กลับไปนี่สิไปเฮ็ด
เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย คู่นี่เป็นคู่นี่เป็นคู่บักทุเรียน ส่วนทั้งสองข้างเป็นเป็นเป็นกล้วย น่ะ น่ะเห็นบ่
สวนกล้วยไข่
อืมนี่ โอ้คันข่อยรู้ว่าสิได้มาข้อยบ่
ปลูกอยู่กลางป่ากล้วยเด้พี่น้อง โอ้
นี่นะ นี่ล่ะหน่วยน้อยๆเป็นละ
เลาะมาสวนบักฮุ่งบาด โอ้ย บักฮุ่งก็ปลูกถิ้มไว้ซื่อๆตั่ว
ก็ปลูกทิ่มไว้ซื่อๆแหล้ว สวนบักหุ่งเรา เนี่ยกล้วยไข่
บริเวณยี่สิบไร่พี่น้อง
แบบ แบบคือของพ่อใหญ่อัน แบบคือของพ่อใหญ่อัน
กล้วยไข่
พ่อใหญ่ต่อ เป็นภูเขา
ดินมันละเอียดคือดิ
อืม
ดินละเอียดคล้ายๆดินทาม นะครับ แต่ว่ามันบ่อุ้มน้ำ ดินละเอียดคือดินทาม เอ๊ะ ถ้าเป็นดินทามมันสิปลูกติดดีบ่วะ ก็บ่รู้คือกันพี่น้อง
เจ้าถามเลาเบิ่ง
<laughs> บริเวณสวนบักฮุ่งพี่น้อง ก็สิแม่นเพิ่นเซาเก็บแล้วล่ะนี่ เซาเก็บคือ
พู้นล่ะโลนพู้นล่ะ
เซาเก็บเซาขายแล้วนะครับ เพราะว่าเก็บพี่
บู๊
พี่
เมื่อ
เขาบ่มารับแล้ว
มันเมื่อย
บริเวณยี่สิบไร่ ย่างชมสวนอย่างเดียวพี่น้อง
อืมจ้ะ
โอ้ย อยู่บ้านหาสิตำก็ยากเด้บักฮุ่งก็ได้
แม่น
ปุดมาทางนี้ก็มาพ้อสวนทุเรียนอีกพี่น้อง
เป็นหน่วยแล้วบ่คะ โอ้นี่เด้เว้อเพิ่นเฮ็ดสปริงเกอร์ไว้ เราก็ไปเฮ็ดไว้อย่าง
ดินมันเป็นดินภูเขา
อย่างละสอง
มันละงาม
ต้นละสองหน่วย ต้นละสองอย่าง พู้นน่ะป๊าดสอนซ้อน เขาก็ปลูกบ่ห่างกันเดะล่ะเนาะ โอ้ สอนซ้อนเด้ ปีหน้านี่เป็นหน่วย ย่างสอดเข้าไปนี่
สวยงาม ให้คุณนายเป็นพรีเซนเตอร์ชมสวนให้มื้อ
<laughs>
บ่ได้จ้างฟรี
เมื่อย
ร่องนี้ก็สิปลูกทุเรียนไว้ แล้วก็สิปลูกกล้วยไว้ข้างนี้
เออที่ไหนใหญ่
แล้วก็มาทุเรียน
คือกัน
เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ขุดบ่ได้อันถางออกเลยล่ะ เนาะ
อืม โอ้นั่นต้นนั้น
พุ่นพ้วนนี่ต้นใหญ่แล้ว
ก็ปลูกไปเรื่อยๆ โอ้ยแมงบ้านก็สิเอาต้นกล้วยมาปลูกโฮมไว้เลย
อืม
รอบ
ปลูกล้อมไว้ ข้อยเห็นคลิปคลิปทุอันนี้เขาก็ปลูกสับกับต้นกล้วยไว้คือกันเด้ เนี่ยเห็นบ่ ต้นคืองามคักเลย
ปลูกกล้วยไว้สลับกับทุเรียน
เห็นบ่
นี่ เห็นบ่ หญ้าก็เต็มอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ประคบประหงมเท่าใดนะ บ่คืออยู่บ้านเฮาเท่าใดเด้ล่ะ มันก็สิใหญ่ขึ้นเอง โดยธรรมชาติของมันเพราะว่าดินมันดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆคลิปนี่ ให้เบิ่ง
ที่ห้อยรถแล้วก็เขา
โทษดินดีก็บ่แม่น เราต้องเอาใจใส่นำ งามของอยู่พี่มันปลูกจั่งใดก็ได้นะครับผม
มันอยู่คู่เนาะ โอ้ยเหี่ย
ขอบคุณครับคลิปนี้ โปรดติดตามพู้น ต้นใหญ่แล้วก็มีมันก็ ปนกันอยู่ในป่ากล้วยนี่ล่ะพี่น้อง โอ้
มันเหี่ย
ฮะ